แสดงว่าความสามัคคี
อ๋อ อันนี้คือเขาเป็นชื่อไม่ใช่ชื่อทีมอย่างเดียวเป็นชื่อกลุ่มก้อน ตอนนี้เนี่ยเราจะบอกว่าน้องๆครูตัวน้อยนะครับจะอยู่กับพี่ๆ AF6 นะครับ ไปตลอดเลยนะครับไปตลอดการทำกิจกรรมนี้เลย 3-4 วันเนี่ย ไปอยู่กันไปจนถึงวันสุดท้ายเลย อยู่ร่วมกินร่วมนอนร่วมทำกับข้าวทำกิจกรรมไปด้วยกันทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เราจะมาดูด้วยเรื่องของความสามัคคี กิจกรรมต่อไปที่เราจะให้ทำเนี่ย ต้องพึ่งความสามัคคีของกลุ่มและนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวเรา ย้ายตัวกันไปอีกสถานที่หนึ่งเพื่อพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปกันเลยครับไป เอา เต้นเอาปรบมือตัวเองด้วย เดี๋ยว ผมเหอแป๊บเดียวทำไมมาสนุกอะไรกันขนาดนี้นะฮะ
เพราะว่าต้องผ่อนคลาย
คือ หยุดแรงได้แล้ว นะฮะโอ้มันเนียนเนียนเนียนคุณโอ้คุณครูก็สอนเลย
ใช่
สอนเป็นเชียร์ลีดเดอร์เลย
จะได้คุ้นเคยกับน้องๆด้วยไงคะ
อันนี้เป็นวิชาใช่ไหมครับวิชาเชียร์ลีดเดอร์
พัฒนาร่างกายและสุนทรียะ
โอ้โห วิชาพัฒนาร่างกายและสุนทรียะนะครับ นะตอนนี้เนี่ยเรามารวมตัวกันตรงนี้แล้ว มีเพื่อนเรามาอีกหนึ่งคนตอนนี้มาครบแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับซานีด้วย ผม มานี่ก่อนเลย
แค่นั้นแหละกลับบ้านได้ละ
เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
หนูมาแล้วเหนื่อยเลยนะ
ไปไหนมาครับซานี
ไปโปรโมทซิงเกิลค่ะ
อ๋อเรียกว่าไปทำงานมาปั๊บแล้วก็บึ่งมานี่เลย
ไปทำงาน ค่ะ
นี่แอบเอาผ้าพันคอใส่แล้วด้วยนะฮะไปอยู่กับสีตัวเองเลยซานีสีชมพู
โอเค
ติด premiere single ที่ Hot FM ค่ะ เพลงผิดบ้างไหมค่ะ ช่วงประมาณ ที่เขาเล่นเกม พระราชาพระราชินีกันนะคะ ทันตอนนั้นพอดี พอรู้ตัวว่าอยู่สีชมพูรู้สึกว่ารอดตายค่ะ รู้สึกรอดตาย มีอิดแบบแล้วก็มีแท็บบี้อย่างเงี้ยจะเก่ง แล้วก็นุกนิกกับหนูจะประมาณเดียวกัน
ตอนนี้ครบทีมเรียบร้อยแล้วนะครับสีชมพูทีมกลุ่มก้อน สี ปรบมือปรบมือ สีฟ้า
สบายครับ
สบายครับ สบายครับครับเย้ สีส้ม
3 4อ่ะ ตรงๆน้ำจอดมันจะจอดคนที่เล่นด้วยน้ำจอดมันจะจอดคนเดียวแต่พอน้ำบิดมันจะบิดเปล่า
หลังจากที่วอร์มเครื่องด้วยการร้องและเต้นกับกิจกรรมพัฒนาร่างกาย และสุนทรียะกันอย่างสนุกสนานแล้ว คุณครูต๋อยก็มีเกมมาให้น้องๆแต่ละทีม ได้แสดงความสามารถและพลังความสามัคคีกัน ในเกมที่มีชื่อว่า พระราชา พระราชินี โดยมีกติกาว่า แต่ละทีมจะต้องเลือกตัวแทนออกมา 3 คน เพื่อเป็นพระราชา 1 คน ส่วน 2 คนที่เหลือเป็นองครักษ์ ซึ่งพระราชานั้นจะมีหน้าที่ในการนำทางเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย ส่วนองครักษ์ทั้งสองจะต้องเป็นผู้นำพระราชาไปถึงจุดหมายปลายทางเช่นกัน มีข้อแม้ว่า องครักษ์ทั้งสองจะต้องปิดตาไว้ไม่สามารถเห็นทิศทางได้ และก็เป็นไปตามความคาดหมาย พระราชาของทั้ง 3 ทีม ก็คือน้องๆครูตัวน้อยของเรานั่นเอง มาติดตามดูกันดีกว่าว่า พระราชาตัวน้อยๆ จะมีเทคนิคในการนำทางพี่ๆกันยังไงบ้าง
ตรงเลย ตรงเลย หยุดก่อนครับเดินไปข้างหน้าสองหยุดก่อนครับหยุดก่อน
น้องก็บอกทางครับ เหยียบ
ทีมแรกอ่ะ เอ้ยเกมแรกเราล้มเหลวเนาะ ตรงที่ว่าเราชนต้นกล้วยล้มไปล้มมาหลายหลายต้น
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
ใครชน
เฮียกับพี่ออฟ
พี่รู้สึกว่าพี่โดนต้นกล้วยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เหยียบปะ
ไม่เหยียบครับ
ไม่เหยียบเหรอ
มันข้ามไปนิดนึง
ข้ามไปเฉยๆ
ครับหยุดก่อนครับอยู่นะ ไปครับซ้ายครับซ้ายอีก
ซ้ายนะครับ
ตรงเลยตรงเลย
เอ้ยอะไร
ไหนล่ะตรงอ่ะ
ไหน
ขวาอีกใช่ไหมครับ
ครับซ้ายซ้าย
ไปเลยไปเลย เย้
อะไรวะ
แล้ว
นี่โดนเหรอ
เรามีแผนที่ป่ะ
แถวนี้แผนที่อยู่ไหนวะ
นู่นนู่นใช่ไหมน่ะ หยุดก่อนครับซ้ายซ้ายครับไปเลยครับ ซ้ายซ้ายตรงไปครับพอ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  อุ้ยอ้าวหยิบได้สีแดง
ไปซ้าย
ไป ไปเหยียบตรงนี้ครับหยุดก่อนครับหยุดก่อน ได้มาแล้ว ถอยหลังครับถอยหลัง เฮ้ยถึงแล้ว ตรงไม่เจอ ตรงมาตรงมา
ป้าอยู่ไหน มาตรงนี้ก่อนเลยนะครับมาทีละสีเลยสีส้มก่อนมาตรงนี้นะฮะ เอาอะไรล่ะเอาอะไร ได้ธงมาแล้ว ได้จรวดมาแล้วตอนนี้จารย์ต้องทำยังไงครับ
ต้องมาตรวจดูก่อนว่าภารกิจสีส้มสำเร็จหรือเปล่าคะ
สำเร็จค่ะ
ครบทั้งสองอัน
แต่ว่ากติกาของเราคือ
อะไรครับพี่
ห้ามอะไรครับ
ห้ามเหยียบต้นกล้วยของเราหรือต้นไม้ของเราค่ะ
ไปต้นเลย
เราไม่ได้เหยียบครับเราแค่ข้ามผ่านแล้ว
ใช่ครับ
แล้วต้นไม้มันล้มไปเอง
ใช่ครับ
ต้นไม้ล้มเองโอเค
ต้องโทษต้นไม้ครับ
ไม่เป็นไร
ต้อง โทษต้นไม้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเจ้ากิ้งกือ
แต่เราเห็นความพยายามไม่เป็นไรเราถือว่าทำสำเร็จนะ
ได้ธงมาไหม
ได้ไหมคะ
ได้จรวดมาไหม โหมันกลับไปจรวดเร็วมากเลย งั้นก็ถือว่าทีมสีฟ้าก็ทำครบ
สำเร็จเหมือนกันค่ะ
นะฮะ
ทำไมทีมแรกมาถึงไม่ได้ให้รับความสำคัญเลยนะ
นี่นางหนูน้อย หล่อนมาทีหลังเขานะจ๊ะ อ้าวก็ทีมนี้สีชมพูกลุ่มก้อน
ค่ะ
นะฮะได้ของมาครบไหม
ครบค่ะ
เช็คมีธง
มีอะไรคะ
มีธงกับจรวด
โอเคเราถือว่า
ผ่านครับ คราวนี้จะมาแจก
โอเคเราทำฐานนี้ภารกิจนี้สำเร็จแล้วแต่ว่ายังไม่สำเร็จทั้งหมดเพราะว่าเราต้องการดูพลังของแต่ละสีแต่ละกลุ่มว่า มีมากแค่ไหนนะคะ
งั้นสีฟ้า
พร้อมแล้วตามคุณครูชาญเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ไปเลยกระชับกระเฉง
มา
สีส้มตามคุณครูน้อยนะคะไปกับคุณครูน้อย
แก่เลยนะคะ สีส้มสู้ตายสีส้มไว้ลาย
สู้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 
ค่ะ เอาแล้วไปกับใครสีสุดท้าย โอเคสีชมพูไปกับครูต่อย
นะครับแยกย้ายกันไปเลยนะครับ
ช่วยครูต่อยลูกเยี่ยมบ้าเราไปกันไปด้านนี้ดีกว่าค่ะด้านนี้ค่ะ
หลับ หลับเลิศเชิด
ภารกิจที่แท้จริงของแต่ละทีม เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ยังมีอุปสรรคและบททดสอบอีกมากมายที่รออยู่ข้างหน้า คงต้องมาคอยลุ้นและเป็นกำลังใจให้พวกเขาเหล่า AF6 กับภารกิจครั้งนี้ทำดีให้พ่อดู
ว้าว ตื่นแล้วค่ะ มี
อ้าวดี ไหนใครคนต้อง
ขอบ อุ้ย
เห็นไหมคะ
เฮ้ยถังล่ะ
อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจ ให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม
ผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไป แข่งขันเพื่อฝันไกล เดินคนละทางอยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปี่ยมสีสันสดใส
ชีวิตไทย ขาดเหลือยัง